สวัสดีครับผมมาถึงในแบรนด์ต่อไปแล้วนะครับของชุด Set Christmas ที่น่าสนใจประจำปีนี้ อันนี้ก็ล่าสุดนะครับเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับมีเคาน์เตอร์อยู่ที่ 2 แห่งเท่านั้นก็คือที่พารากอนนะครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวถ้าเกิดสยามเซ็นเตอร์เปิดก็จะมีบูติกอยู่ที่นั่นด้วยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ Bliss นั่นเองนะครับ Bliss เป็นแบรนด์มาจาก New York ก็คือจะเป็นแบรนด์ลักษณะที่เป็นสปาแต่ว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับเพราะว่าปกติสปาทั่วไปเราจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องมีเพลงแบบช้าๆเนิบๆใช้earth tone แบบว่าดอกไม้ต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกอย่างจะต้องดูช้าแต่ว่า Bliss เป็นสปาที่ไม่เหมือนใครเป็นสปาที่เปิดเพลง upbeat ตุบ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 นะครับแล้วก็ไม่มีชาสมุนไพรให้คุณดื่มจะมีแต่น้ำเลมอนเนดจิ๊ดจ๊าดแล้วก็มีบราวนี่ให้เรากินได้ไม่อั้นนะครับคือว่าเป็นสปาที่เหมือนกับแบบ indulge yourself นะครับคือเหมือนกับแบบว่า ปรนเปรอตัวเองให้เต็มที่อ่ะคุณไม่ต้องมานั่งแบบว่าตัดอะไรทั้งสิ้นนะคุณทำได้แบบยังไงเดียเป็นสปาที่เพื่อมาปรนเปรอตัวเองจริงๆแล้วก็ไฮเทคนะครับประมาณนั้นก็ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่เปิดสปาแต่อนาคตไม่แน่นะครับเขาก็คุยกันอยู่เท่าที่รู้มานะชุด Set ในปีนี้นะครับของ Bliss เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 Set นะครับซึ่งเข้ามาขายในเมืองไทยก็จะเป็นชุด body นะครับเป็นตัว Soapy Suds เจลอาบน้ำแล้วก็เป็นตัว body butter ของเขาครับนี่ 2 ชุดนี้นะครับก็ ชุดหนึ่งราคา 2,350 บาทนะครับกลิ่นที่ปูเป้อยากจะแนะนำเป็นอันดับแรกเลยก็คือตัว Lemon and Sage ซึ่งเป็นกลิ่นที่เป็น signature ของเขานะครับก็ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ปูเป้ชอบมากอีกหนึ่งกลิ่นและสีมันก็สวยด้วยนะครับจริงๆแล้วรู้สึกว่าปีนี้ก็จะมีกลิ่นที่เป็น limited edition ด้วยนะครับเป็นกลิ่นRaspberry Champagne แต่ไม่เข้าไทยเนาะก็ตอนนี้โปรโมชั่นของ Bliss นะครับก็มีถ้าเกิดซื้อสินค้าครบ 2,500 บาทนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวจนถึงวันที่ 12 นี้ก็จะได้รับ ชุดนะครับตัว Fabulous เนี่ยก็จะเป็นตัวบำรุงผิวของเขานะครับยอดนิยมมูลค่า 2,400 กว่าบาทนะไปฟรีเลยอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็น่าสนใจยังไงก็ลองไปดมกลิ่นกันดูก่อนถ้าชอบก็ใส่กันมาได้นะครับ จริงๆแล้ว Bliss ก็ยังมีตัวที่น่าสนใจอันก็จะเป็นตัว Triple Oxygen Mask มันเป็นเหมือนของเล่นเลยนะคือปูเป้ได้ลงรูปให้ดูไปเมื่อวานนะครับคือมาสไว้เสร็จปุ๊บอะแล้วมันก็จะกลายมาเป็นฟองปุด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 ทิ้งไว้5 นาทีแล้วก็เช็ดออกล้างออกนะครับผิวจะดูสดใสขึ้นนิดนึงนะครับในระยะยาวยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างยังใช้ไม่ติดต่อกันขนาดนั้นแต่ยังไงก็เดี๋ยวจะเอามาทำรีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมก็เท่านี้แหละสำหรับ Bliss นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Set นะครับของขวัญ Christmas ปีนี้